บริการตรวจเช็คและบริการรักษาในส่วน วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นและอาชีวศึกษา
ตอนนี้พี่น้องอสมก็ บรรยากาศไม่สบายครับ
ขยับหน่อยค่ะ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 ข้างหน้า
ทีมสุขภาพจิตครับ เดินมาครับ
ซ้ายมือเป็น
สวัสดีนะ สวัสดีนะครับ
ครับเป็นศูนย์ราชการครับอปพลตำรวจมาจัดบริการ
สวัสดีเสื้อคล้ายๆกัน
นะครับไปเยี่ยมของอาชีวะ
ขออนุญาตค่ะอสมค่ะ
เก็บแล้วนะดีครับ
เก็บแล้ว
ดีแล้วค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ที่ซ่อมรถแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของอาชีวศึกษาขอนแก่นนะคะ จะมีบริการนวดสปานวดเท้าค่ะ แล้วก็ชาสมุนไพรค่ะ จะขออนุญาตเชิญท่านเข้าไปเยี่ยมชมนะ ประชาชนทั่วไปมาใช้บริการได้ทุกคน
คนละกี่นาที
อันนี้เป็นระยะสั้นค่ะ 20 นาทีค่ะ
โอ้ย
ก็มาทางนี้แล้วก็มา
20 นาทีเอา
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ฟรีค่ะ แล้วมีบริการ
หลับก็นอน
ค่ะแล้วก็ไปเริ่มต้นค่ะตรงไหน ลดอุบัติเหตุค่ะ ลุกจากที่นั้นๆ
ใจไปไหนเนี่ย
ฟรี
ตังค์ดิตังค์ป่ะ เอา ไม่แล้วถ้าเขาเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรต้องให้เขาด้วย โอ้โห ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก มาถ่ายรูปกันหน่อยไหม
และในขณะนี้นะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
อสมพร้อมอสมปรบมืออุดมการณ์
อาสา สามัคคี
สู้แค่ไหน
สู้แค่ชนะ
ชนะเพื่อใคร
เสียงปรบมือนะคะยังคงก้องกังวานนะคะเสียงปรบมือ ปรบมือยังดังนะคะท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเราวันไหวอยู่นะคะตอนนี้
จับน้อยตายเยอะจับเยอะตายน้อยนะครับก็จะเร่งรัดเรื่องมาตรการต้อนรับท่านและคณะผู้ตรวจเยี่ยม ท่านที่กรุณาให้เกียรติเดินทางกราบเรียนว่าจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดแรกนะฮะที่มี65ลดลงจากปี 64เนี่ย 50% ด้วยกัน นะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมี53ครั้งเจ็บ56คนตาย6คนก็ ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย3ปีนี้นะครับก็ต้องกราบเรียนว่าหน่วยงานต่างๆในจังหวัดขอนแก่นก็ได้ตรวจงานในจังหวัดขอนแก่นไว้ณโอกาสนี้ขอกราบขอบคุณครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้พบปะและให้กำลังใจเจ้าที่ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
โอ้มันสุดยอดจริงๆนะ สุดซึ้งกินใจนะครับจบมข.ขอนแก่นนี่นะครับคนขอนแก่น นายแพทย์ธนรักษ์จะอยู่ ในความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ต้องครับเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอสม.คือเครือข่ายทุกท่านที่กรุณาเสียสละเวลามาสละตัวเองทุ่มเทเต็มที่ทุกหน่วยงานนะครับ